สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อเชียร์ฟุตบอลประเพณีของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่ง เสื้อจุฬาเนี่ยก็หาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ น้องๆของ 48 Group Thailand ได้นะครับเพราะว่ามีน้องหลายคนที่ ทั้งที่ยังอยู่ ทั้งที่จบการศึกษาไปแล้วเนี่ยเรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย เหลืออยู่เพียงแค่ 2 คนเท่านั้นที่ศึกษาอยู่นะครับ ก็หนึ่งก็คือ ex-member ที่จบการศึกษาไปแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งก็คือน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือน้องสาวน้อย สมาชิกรุ่นที่ 5 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับ ก็ ต้องบอกว่า ชื่นชมน้องมาได้สักพักใหญ่ ๆ แล้วนะ จนยกให้เป็นโอชิคนหนึ่งแล้วล่ะ ด้วยความที่ รูปร่างหน้าตาน้องก็น่ารักดีนะครับ จิตใจก็ดีแล้วก็ มีความ มุ่งมั่นสูงมาก ๆ นะครับ อีกอย่างผมแพ้ทางสาวจุฬาอยู่แล้วด้วยพอรู้ว่า เอ้ยมีสาวจุฬาอีกหนึ่งคนอยู่ในวงเนี่ยก็รู้สึกเอ็นดูเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือว่า น้องเป็นรุ่นน้องของ น้องจ๋าอีกคนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าน้องจ๋าก็เรียนอยู่ที่จุฬาเหมือนกัน น้องจ๋าก็เป็นน้องที่ผมชื่นชมชื่นชอบมากๆนะครับอ่ะมาว่ากันถึงน้องสาวน้อยกันต่อนะครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับ อันดับในงาน General Election ครั้งที่ผ่านมาของน้องสาวน้อยเนี่ยแหละนะครับ ก็อยู่ในอันดับที่ 22 นะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะพูดถึงอันดับของน้องเนี่ยว่าเป็นอะไรยังไงเนี่ยขอย้อนความหลังไปถึง ปีที่แล้วที่ผ่านมาหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเท่าที่จำความได้ผมยังไม่ได้สรุป ผลงานประจำปีของน้องสาวน้อยให้ ทุกคนได้รับรู้รับชมรับฟังกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ แจ้งเกิดของน้องสาวน้อยในฐานะไอดอลของ 48 Group จริงๆนะครับ ไล่มาตั้งแต่ ได้เป็นสมาชิกรุ่นที่ 5 ของวง BNK48 นะครับ จากนั้นก็ มีผลงานมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเดบิวต์ของ รุ่นนะครับ ก็คือมิไรโตวะนะครับ ซึ่งออกมาแทบจะคาบเกี่ยวกับ ซิงเกิลของ ซิงเกิลใหม่ของ 48 BNK48 ในตอนนั้นนะครับก็คือซิงเกิลBorderless นะครับที่น้องสาวน้อยก็มีรายชื่อติดอยู่ใน เพลงหลักของวงด้วยก็คือ เพลง Borderless นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอ้โห เป็นช่วงที่ น้อง เฉิดฉายมากๆนะครับคือเริ่มต้นได้ไม่นานก็มีงานเข้ามาแบบ จุกๆเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังมี รายชื่ออยู่ใน ส่วนของ เพลง รองด้วยอย่างที่บอกไปก็คือเพลง มิราโตวะนะครับเพลง เดบิวต์ของรุ่นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอัลบั้มของวงนะครับอัลบั้มที่5ของวง BNK48 ก็คืออัลบั้ม #สุกินันดะเนี่ย ถึงแม้ว่าน้องสาวน้อยจะไม่มี รายชื่อติด เซเบอร์สึเพลงนี้แต่อย่างใดนะครับแต่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยน้องสาวน้อยก็มีรายชื่อ ติดอยู่ใน theater stage ใหม่ด้วยนะครับก็คือ Original Stage ซึ่งโอ้โหก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับ 48 Group นะครับที่วงจะมี Original Stage ขึ้นมานะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับแต่ น้องก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกคัดเลือกให้เข้ามาอยู่ใน stage นี้ด้วยก็ น่าชื่นชมน่ายกย่องในตัวน้องมากๆนะครับยังไม่มีโอกาสไปดูแบบสดๆเหมือนกันนะครับก็หวังว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะไปได้ดู นะครับอ่ะนั่นก็คือผลงานผ่านไปก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าน้องยังมีอีกหนึ่งผลงานที่ตามมาติดๆเลยก็คือซิงเกิลถัดมานะครับก็คือซิงเกิล Green Flash ที่มันเป็นซิงเกิลลงคะแนนเสียงงาน General Election นะครับซึ่งน้องสาวน้อยก็ได้รับเลือกกลับเข้ามาให้ติด เซบัสึเพลงหลักอีกครั้งในเพลง Green Flash นั่นแหละนะครับก็ต้องบอกว่า โอ้โห น้องเนี่ยมีรายชื่ออยู่ใน สิ่ง โปรเจกต์เจ๋งๆต่างๆของวงเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งที่แบบ เพิ่งเข้าวงมาได้ไม่นานนะครับก็น่าชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็ อย่างที่คนทราบกันดีว่า ผลงานน้องเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ย สิ่งที่ตามมาแน่ๆเลยก็คือความนิยมในตัวของน้องเนี่ย ก็ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับโดยถ้าว่าตรงๆรูปร่างหน้าตาของน้องก็ สวยน่ารักน่าดูอยู่แหละนะครับรวมถึง การปฏิบัติตัวของน้องที่เป็นเด็กที่ friendly ให้เกียรติผู้คน นะครับมีความมุ่งมั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ทำให้แฟนคลับชื่นชอบได้ไม่ยากนะครับก็ถือว่า น้องสาวน้อยเนี่ยเป็น member หน้าใหม่ที่มีความนิยมสูง มากๆคนหนึ่งนะแถวจับมือแถวทูช็อตหรือแถวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีคนเข้าหาน้อง เยอะมากๆนะครับมันก็ทำให้ เมื่อมีงาน General Election เกิดขึ้นมาเนี่ย แน่นอนตัวของน้องเองก็มีความหวังเอาไว้สูงนะครับตัวแฟนคลับของน้องเองก็อยากจะส่งน้อง ให้ขึ้นไปถึงฝั่งฝันให้ได้นะครับแล้วก็ในการประกาศผล ด่วนของงาน General Election เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบน้องก้าวขึ้นไปแบบอยู่ในกลุ่มคามิเซเว่นเลยซึ่งโอ้โห เป็นเรื่องที่ ว้าว ว้าวมากๆนะครับว้าวจริงๆแล้วก็ ถ้าเทียบกับแบบน้องหน้าใหม่มากๆแล้วก้าวขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยถือว่า โอ้มันก็มีลุ้นแหละว่าวันจริงน้องจะติดคามิเซเว่นหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่า พอ ถึงวันประกาศผลจริงขึ้นมา final รอบสุดท้ายนะครับอันดับน้องก็อยู่ในอันดับที่ 22 นะครับก็ถือว่าตกลงมาจาก ตอนแรกพอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นกันเลยก็คือ ทัศนคติของน้องต่ออันดับที่ได้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับน้องไม่ได้แสดงการรู้สึก ผิดหวังเสียใจที่อันดับมันตกลงมาเยอะเลยนะครับน้องรู้สึกภาคภูมิใจใน อันดับตรงนี้ที่แฟนคลับให้น้องมา มากๆนะครับเพราะว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อ <laughs> ประมาณปีที่แล้วอย่างเงี้ย ก่อนปีที่แล้วหน่อยนึงก็ได้นะครับ อนาคตของการเป็นไอดอลของน้องเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะว่าทุกคนทราบกันดีว่าวงเก่าที่น้องอยู่เนี่ยมัน ยุบวงไปใช่ไหมครับแล้วก็ เหมือนเป็นวงคู่แข่งกับ 48 Group โดย Thailand โดยตรงด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องมาสมัครใหม่เนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีได้เลยว่า น้องจะได้รับการคัดเลือกหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น การที่น้องได้รับการคัดเลือกเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่ 5 ของวง BNK48 การที่น้องได้ติดเซมบัสึ หลายครั้งหลายหนการที่น้องได้ มีโอกาสดีๆในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆของวงแล้วก็การที่น้องได้มี แฟนคลับมา คอยเอ็นดูคอยให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเนี่ยผมว่า น้องถือว่าน้องได้กำไรแห่งชีวิตในการเป็นไอดอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันดับที่ 22 ที่น้องได้มาเนี่ย มันถือว่า คุ้มค่าเกินความ คาดหมายจากตอนแรกไปเยอะมากๆแล้วนะครับและตัวน้องเองก็ มองว่าอันดับที่ 2 เนี่ยมันเป็นอันดับที่สวยพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า 2 2 มันเหมือนกับ การสู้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 ตายสู้ต่อไปนะครับซึ่งตัวของน้องสาวน้อยเองเขาก็มีความมุ่งมั่นแหละว่า ครั้งหน้าครั้งต่อไปก็อยากให้อันดับของน้องได้สูงขึ้นกว่านี้นะครับผมก็ไม่รู้แหละว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ไอ้นิสัยของน้อง ความมุ่งมั่นของน้อง ความตั้งอกตั้งใจ อยากเป็นไอดอลของน้องเนี่ยมันจะพาน้องไปได้ไกลในถนนสายนี้ อย่างแน่นอนนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าแฟนคลับของน้องทุกคนจะไม่ทิ้งน้องจะไม่ หนีหายไปไหนแน่นอนนะครับก็ยินดีกับน้องสาวน้อยด้วยที่ ได้ใช้นามสกุล BNK48 แล้วก็ได้ มีอันดับในงาน General Election ครั้งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ